โมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดโลกข้าพเจ้าด้วยเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
พี่เขาพี่ไม่ พี่ก็บอกมิติใหม่ของการ โง่
โมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดโลกข้าพเจ้าด้วยเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
พี่เขาพี่ไม่ พี่ก็บอกมิติใหม่ของการ โง่ คือการบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนักแล้วพี่หนูหนักแล้วลูก
หมด แล้วก็บอกว่าข้าพเจ้านายชนนท์วงงามขำขอขออธิษฐานให้ข้าพเจ้าได้อยู่บ้านหลังนี้เพื่อดูแลนางสาวนภาตนุกับเด็กชายคณะโนโรเจริญเดชต่อไปและข้าพเจ้าจะนำ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
น้ำแดงของเล่นดอกไม้ธูปเทียนมาถวายขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อไปด้วยเถิดได้กลับมาคืนดีกันด้วยเถิดอย่างเงี้ย
เหรอเออเออ
ใช่ แสดงว่าพี่ๆกุมารรักเขา
ฮอตแปดร้อยแปดสิบเอ็ดเธอ อันนี้คือกูงงมาก
พี่ๆกุมารรักเขา
เอ็นดู เฮ้ยอันนี้คือเรารู้พร้อมกันเลยนะอันนี้ไม่รู้เลยนะเว้ย แล้วฉันก็แบบใจเย็นคือปกติจะโวยวายอะไรเงี้ยแต่วันนี้ฉันก็งงเหมือนกันว่าเออใจเย็นอะไรเงี้ยกลับบ้านเร็วแล้วนางก็ไม่ไปไหนเว้ย โคตรน่ารักอิ่มอกอิ่มใจแทนเอ็นดูไม่ไหวเอ็นดู เฮ้ยอันนี้ฉันขำจริงฉันไม่รู้เลยฉันก็ว่าเออไปแก้บนฉันนึกว่านางจะคือนึกว่าจะซื้อเพราะเดี๋ยวพี่แพทอะจะไปไหว้ราหูกับน้องนาแม่ ก็เลยคิดว่าอ๋อหรือนางเตรียมแต่นางจะไปซื้อที่ฉันจะไปไหว้ราหูหรือเปล่า แล้วก็แก้บนแต่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราไม่ได้บน มิติใหม่เอ็นดูเอ็นดู